วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับบริษัทไทยดิจิตอล Security System นะครับ วันนี้เราพามาชมเครื่องเทอร์โมสแกนนะครับ ตรวจจับวัดอุณหภูมินะครับ พร้อมสแกนใบหน้านะครับ ตัวนี้เราใช้กล้องของ Dahua นะครับเวลาลูกค้าเดินเข้ามานะครับ ตัวระบบเนี่ยครับจะทำการจัดเก็บใบหน้าไว้นะครับ เป็น face scan นะครับ แล้วก็จะมีอุณหภูมิบอกนะครับ แต่ละท่านนะครับก็จะมีอุณหภูมินะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็นวิดีโอได้เลยนะครับ ตัวนี้อย่างตัวอย่างนะครับก็คือมีเป็นวิดีโอตอนที่เดินเข้ามานะครับ มีการตรวจจับไว้นะครับ เป็นอุณหภูมินะครับ แจ้งไว้นะครับ ตัวนี้จะเก็บ log เป็นไฟล์รูปภาพและไฟล์วิดีโอนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ เราพามาให้ดูนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอสันทรายนะครับอ่าตอนนี้เทศอำเภอสันทรายได้ติดตั้งระบบกล้อง thermal เรียบร้อยนะครับอ่าสำหรับช่างติดตั้งก็เป็นช่างของไทยดิจิตอลนะครับ set up ระบบนะครับ ตัวนี้จะเป็น black body นะครับสำหรับอ่ายิงเป็นกล้องวัดอุณหภูมิเข้าไปนะครับ หน่วยงานอื่นๆนะครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามทางบริษัทไทยดิจิตอลเข้ามาได้เลยนะครับทางเรามี ที โอ อาร์ นะครับ แล้วก็มีทีมช่างคอย service นะครับพร้อมติดตั้งนะครับในพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือว่าบริษัทไหนอยากได้ราคาพิเศษเพื่อเอาจำหน่ายนะครับ ติดต่อเข้าเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ